สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง ตัวยาตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแลมด้าไซฮาโลทรินนะครับ ตัวนี้จัดเป็นยานกตัวหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรใช้เยอะ นะครับไปดูกันว่ายาตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างก่อนใช้นะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็ก มูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออก บริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นข้อมูลมาจากกรมวิชาการเกษตร สารที่มีชื่อสามัญที่มีชื่อว่าแลมด้าไซฮาโลทริน จัดอยู่ในกลุ่ม สาม เอ กลุ่มสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ เราไปดูกันว่ากลุ่ม สาม เอ เนี่ยมันมีกลไกการออกฤทธิ์ยังไงนะครับกลุ่ม สาม เอ เนี่ยมีกลุ่มใหญ่คือกลุ่มสาม สารกลุ่มสามเนี่ยเวลาพ่นลงไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นสารกลุ่มที่ปรับการทำงานของช่องโซเดียม นะครับแล้วก็กลุ่มย่อย สาม เอ เนี่ยกลไกการออกฤทธิ์ก็คือสารกลุ่มนี้มีออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท โดยจะปรับไปปรับ ตัว modulator ของ gate โซเดียม channel ก็คือ ในระบบประสาทเนี่ยมันจะมี ความต่างศักย์พวกนี้ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเชิงวิชาการนะครับมันเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องของเขาอยู่ เหมือนเขาเรียกอะไรเป็นช่องการเดินเหมือนเหมือนสายไฟเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณผิวแอ็กซอนของเซลล์ประสาท ครับทำให้การเปิดปิดของ voltage gate โซเดียมของตัวโซเดียม channel เนี่ยมันช้าปกติคือมัน delay ไว้ง่ายถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าไฟมัน delay นะครับ ทำให้การถ่ายทอดกระแสประสาทเกิดยาวนานขึ้น แล้วก็สารกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะออกฤทธิ์เร็วมาก ทำให้แมลงตายในทันทีเมื่อแมลงได้รับสาร โดยเรียกการตายในทันทีว่าน็อกดาวน์ นะครับ เราเรียกหรือภาษาบ้านเราเรียกว่ายาน็อกยาน็อกอะไรประมาณนั้นแหละกลุ่มพวกนี้กลุ่ม สาม เอ ไม่ได้มีแต่แลมด้าไซฮาโลทรินนะครับมีสารตัวอื่นด้วยเขาเรียกว่ากลุ่มพวกยาน็อกนะครับ แล้วตัวแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยคืออะไรไปเรียนรู้ลึกๆกับตัวนี้กันบ้าง ตัวสารแลมด้าไซฮาโลทรินนี้นะครับเป็นชื่อสามัญของสารที่อยู่ในกลุ่ม A และกลุ่มย่อย สาม เอ นะครับ แลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยเป็นสารกำจัดแมลงนะครับแบบชนิดสัมผัสและก็ถูกตัวตายตายทันทีนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มพวกไพรีทอยด์แล้วก็มีสูตรโมเลกุลสูตรอะไรก็ว่ากันไปโครงสร้างเป็นแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับแลมด้าไซฮาโลทรินเป็นสารกำจัดแมลง แบบสัมผัสและถูกตัวตายอยู่ในกลุ่มพวกไพรีทอยด์ เรามาดูกันว่าตัวแลมด้าไซฮาโลทรินนี้ป้องกันกำจัดแมลงตัวไหนได้บ้าง โดยทั่วไปแล้วนะครับลักษณะทางกายภาพของแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยเป็นลักษณะของแข็งจุดหลอมเหลวก็จะประมาณ สี่สิบเก้าจุดสอง องศา งานวิจัยเนี่ยพบว่าครึ่งชีวิตของสารตัวนี้ที่อยู่ในดินเนี่ยเขาเรียกว่า half life นะครับประมาณ สามสิบ วัน ในดินที่มี พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างประมาณ ห้า ซึ่งซึ่งเป็นกรดอยู่พอสมควรเนาะ แล้วก็ค่าครึ่งชีวิตในพืชอยู่ประมาณ สี่สิบ วัน ย้ำนะครับ อยู่ในดินเนี่ย พี เอช ห้า จะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ วัน แต่ถ้า อันนี้หมายถึงค่าครึ่งชีวิตของเขาเนาะ ค่าครึ่งชีวิตในพืชเนี่ยประมาณ สี่สิบ วัน โดยพวกแลม พืชเนี่ยหมายถึงว่ามันเข้าไปสู่ต้นพืชแล้วนะครับ โดยทั่วไปพวกแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนย้ายไปสะสมในแหล่งน้ำ จากรายงานของ ดับเบิลยู เอช โอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และพวกนี้เป็นพิษเฉียบพลันทางปากด้วย แอล ดี ห้าสิบ เนี่ยทดลองในหนูเพศผู้ เจ็ดสิบเก้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ถ้าเป็นเพศเมียเนี่ย ห้าสิบหก มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม กลไกการออกฤทธิ์ของพวกแลมด้าไซฮาโลทรินนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับระบบประสาทเวลาฉีดเข้าไปมันจะช้าทำให้การถ่ายทอดกระแสประสาทเกิดยาวนานขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราฉีดลงไปในแมลงนะครับ กล้ามเนื้อชักกระตุกเป็นอัมพาตและมันก็ตายในที่สุด เมื่อสัมผัสพวกแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยถ้าคนสัมผัสก็จะเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียน นะครับ แล้วก็สารนี้เนี่ยสามารถกำจัดศัตรูพืชได้หลายชนิดเลยทีเดียว ถามว่าชนิดไหนได้บ้าง พวกเพลี้ยอ่อนหนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนกระทู้ผักหนอนผีเสื้อหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็นำมาใช้กำจัด ศัตรูพืชพวกพืชเศรษฐกิจพืชอาหารไม้ผลเนี่ย เช่นพวกใช้ในพวกข้าวฟ่างมันเงาะพืชตระกูลส้มจริงๆมันได้หลายอย่างครอบคลุมกับทุกอย่างเลยก็ว่าได้พวกแอปเปิลตระกูลกระหล่ำกะเพราพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งด้วยคุณสมบัติที่หลากหลายแบบนี้พี่น้องเกษตรกรจึงนำมาใช้ทางการเกษตร การเกิดปัญหาสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมและผลผลิตการเกษตร ก็ตามมาเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมมันตามมา มันอยู่ในค่าครึ่งชีวิตมันอยู่ในพืชเนี่ยสี่สิบวันซึ่งซึ่งอยู่นานพอสมควรนะครับ ก็สรุปหน้านี้นะครับแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยลักษณะกายภาพโดยทั่วไปเป็นของแข็ง นะครับแต่บ้านเราเนี่ยทำเป็นขวดมันทำเป็นน้ำเนาะ ค่าครึ่งชีวิตที่มันอยู่ในดินเนี่ยสามสิบวันถ้าดินเนี่ย พี เอช ประมาณห้า ค่าครึ่งชีวิตถ้าสารนี้อยู่ในพืชสี่สิบวัน นะครับมันก็กำจัดพืชได้หลายชนิดในมะพร้าวในปาล์มในมะม่วงหิมพานต์โกโก้อะไรก็ว่าไป ฉีดลงไปเนี่ยมันมันจะชักกระตุกและก็ตายในที่สุดเขาเรียกว่าพวกนี้ว่าพวกยาน็อกคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับนอกจากแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยมัน กำจัดแมลงศัตรูพืชได้รวดเร็วนะครับถูกตัวตายแต่ก็มีข้อเสียนะครับอย่าลืมนะครับ พวกนี้ต้องถูกตัวถึงจะ ตายถ้าประเภทไม่ถูกตัวเนี่ยมาให้ดูดกินที่หลังเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่เป็นอะไร นะครับ อันนี้ก็ ก็พึงตระหนักด้วยนะครับว่าการใช้ยาใช้สารเคมีเนี่ย ต้องใช้ให้ถูกนะครับอันนี้ไม่ใช่สารดูดซึมเป็นประเภทถูกตัวตาย นะครับเป็นประเภทยานอกพูดง่ายๆอัตราการใช้ถ้าเป็นส้มเขียวหวานในตัวอย่างนะพวกเพี้ยไก่แจ้สิบห้าซีซีน้ำยี่สิบลิตรข้าว หนอนหอมใบข้าวสิบสามซีซีน้ำยี่สิบลิตรพริกสี่สิบซีซีน้ำยี่สิบลิตร กระเจี๊ยบมะเขือลิ้นจี่ถั่วเหลืองทานตะวันหน่อไม้ฝรั่งตระกูลกระหล่ำ ทุเรียนนะครับพวกงาอะไรพวกนี้ โดยทั่วไปอัตราพวกนี้จะมีแนะนำในฉลากข้างขวดนะครับเป็นน้องสกรลองอ่านดูดีๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างแลมด้าไซฮาโลทรินที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของแลมด้าไซฮาโลทรินเนี่ยเขาใช้ชื่อตัวนี้เลยนะครับว่าแลมดา แลมดา แลมดาแลมด้าไซฮาโลทรินนะครับ แลมดาไซฮาโลทริน นะครับใช้ชื่อเลย ชื่อสามัญก็ชื่อนี้นะชื่อแลมด้าไซฮาโลทรินนะครับตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันใช้คำว่าแลมดาตัวเมื่อกี้นะครับ ใช้ชื่อชื่อสารเลยแลมด้าไซฮาโลทรินชื่อสามัญด้านใต้ก็ว่าแลมด้าไซฮาโลทริน แต่ตัวเนี้ย ใช้ชื่อว่าแลมดานะครับแลมดาแต่ชื่อสามัญตัวเดียวกันนะครับแลมด้าไซฮาโลทริน ตัวด้านบน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทขนาดหนึ่งลิตรตัวด้านล่างหนึ่งลิตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ถามว่าทำไมมันต่างกันบางที ความเข้มข้นสารตัวนี้เท่าไหร่ผมก็ดูไม่ค่อยชัดเนาะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สาร แล้วก็ประเด็นปัญหาต่อมาคือแหล่งที่มาของสารและบริษัทที่ผลิตนะครับอาจจะทำให้ราคาที่มันแตกต่างกันด้วย ตัวนี้ เป็นของบริษัทอะไรนะซินเจนทาหรือเปล่า นะครับตัวนี้ก็แพงหนึ่งลิตรเนี่ย สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับชื่อการค้าชื่อว่าคาราเต้ แต่ชื่อสามัญตัวเดียวกันนะครับแลมด้าไซฮาโลทริน ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลายพืชได้หลายแมลง จัดเป็นกลุ่มยาน็อกนะครับอยู่ในกลุ่ม สาม เอ กลุ่มย่อย สาม เอ และกลุ่ม สาม เวลาฉีดพ่นลงไปเนี่ยแมลงได้รับสารพวกนี้จะตายในทันทีนะครับ เพราะว่าออกฤทธิ์รวดเร็วออกฤทธิ์กับระบบประสาทของพวกแมลงในกลุ่ม โซเดียมคลอไรด์ channel พวกนี้นะครับในระบบประสาทของแมลง ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้น้องเสียก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ายังมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงพ่อดูลย์ ตุโลวัดพุทธภารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอาเองมันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ